เอาละสวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอในการรีวิว 1 ใน 2 ตัวละครใหม่ล่าสุดจากตู้กาชาคริสต์มาสปี 2024 ครึ่งหลังนี้นะครับนั่นก็คือน้องลินทอตโต้นั่นเองนะในส่วนของเกมมี่เนี่ยผมมีรีวิวเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้รับชมก็สามารถย้อนกลับไปรับชมกันได้เลยนะครับในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของความสามารถของน้องลินทอโต้กันนะว่าภาพรวมเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะแข็งแกร่งมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันในคลิปวิดีโอรีวิวครั้งนี้นะครับเรามาเริ่มกันที่ข้อมูลตัวละครกันก่อนเลยนะครับสำหรับน้องลินทอโต้เนี่ยจะเป็นเผ่าควินซี่แล้วก็สตาร์เลเตอร์นะครั้งนี้ออกแบบมาเป็นตัวละครสีเขียวสาย skill ค่า SP เนี่ยอยู่ที่ 917 หน่วยที่เลเวล 200 นะถือว่าค่า SP สูงเลยนะครับและนี่ก็เป็นเวอร์ชันแรกที่ตัวน้องออกมาด้วยนะยังไม่มีร่างตามเนื้อเรื่องหลักนะครับมาถึงก็เป็นร่างเทศกาลไปก่อนนะและนอกจากนี้นะครับตัวของน้องลินทโต้เนี่ยยังเป็นผู้สังหารสตาร์เลเตอร์แบบ plus อีกด้วยนะสามารถตีเผ่าสตาร์เลเตอร์ได้รุนแรงกว่าปกตินั่นเองนะครับและในส่วนของลิงก์ที่ตัวของน้องได้รับเนี่ยจะเป็นในเรื่องของลด cooldown skill 12% นะลิงก์ที่2นะครับจะเป็นในเรื่องของเมื่อโจมตีใส่ตัวละครที่ติดสถานะลุกกินอยู่ damage จะรุนแรงขึ้นอีก 30% นะก็2ลิงก์ใน1เดียวนะสามารถเอาไปใช้กับเกมมี่9ปีได้ด้วยนะครับต่อมามาดูในส่วนของความสามารถต่างๆที่น้องได้รับกันบ้างนะอย่างแรกเลย skill passive นะครับตัวของลินทโต้เนี่ยจะได้ในเรื่องของหลบฉุกเฉินบวก1ครั้งเพิ่มระยะหลบฉุกเฉินอีกด้วยนะทำให้เวลาคุณ dash เนี่ยมัน dash ได้ไกลขึ้นนั่นเองนะครับและตัวของน้องจะไม่ติดสถานะอ่อนแรงเลย 100% สามารถยืนแช่ในเรื่องของบอกอ่อนแรงได้ไปเลยนะครับและในส่วนของ ability ที่ตัวของน้องได้รับนะครับจะมีในเรื่องของเพิ่มความแรงทำให้ตายนะ 60% นะครับเบิ้ล hit skill บวก 2 แต่ถ้าเกิดเอาตัวของน้องลินทโต้เนี่ยไปลงในส่วนของการตีกิวนะครับจะกลายเป็นบวก 3 ทันทีในเรื่องของเบิ้ล hit skill นะครับเพิ่มความกว้างของ skill 20% นะส่งผลทำให้การเล็งใช้งาน skill เนี่ยมันง่ายขึ้นเคลียร์ monster ฝูงกว้างๆได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับเมื่อทำศัตรูติดสถานะผิดปกติติดนานขึ้น 2 วินาทีนะโดยตัวของน้องลินโทโต้เนี่ยจะมี 2 สถานะผิดปกติก็คือแผลฉกรรจ์แล้วก็ลุกกินนั่นเองนะติดที่1คือติด 2 สถานะเลยนะครับและตัวของลินโทโต้เนี่ยยังมีในเรื่องของเพิ่มโอกาสให้เผ่าควินซี่นะครับติดสถานะผิดปกติได้ง่ายดายขึ้นนั่นเองนะไม่ต้องตกใจไปนะครับว่าเขา killer เผ่าสตาร์ลิเตอร์ทำไม ability มันถึงส่งผลกับควินซี่นะเพราะว่า ตัวละครที่เป็นเผ่า Staritter เนี่ยจะติดเผ่าควินซี่อยู่แล้วนะดูอย่างน้องเป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็ตัวของลินทโต้นะครับจะเพิ่มความเสียหายในการโจมตีระยะประชิด 10% อีกด้วยแน่นอนว่าการโจมตีปกติแล้วก็การโจมตีจาก skill เนี่ยเป็นการโจมตีระยะประชิดอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเราไปลงแบบตีกิวจะเปลี่ยนเป็น 30% ทันทีนะก็แรงขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับเมื่อตัวละครเผ่าควินซี่ในปาร์ตี้ของเราเนี่ยไปโจมตีใส่ตัวละครที่ติดสถานะผิดปกติอยู่ damage จะรุนแรงขึ้น 30% นะส่งผลทั้งตัวเราแล้วก็เพื่อนๆที่เป็นควินซี่ในปาร์ตี้ของเรานั่นเองนะครับลดค่าป้องกันของศัตรูอีกด้วยนะครับศัตรูที่ถูกการโจมตีจากท่าไม่ตายเนี่ยจะถูกลดค่าป้องกันไปนั่นเองนะและตัวของน้องนะครับจะไม่สนใจการกาดศัตรูแล้วก็ไม่สนใจการบล็อกการโจมตีระยะประชิดของศัตรูอีกด้วยนะครับเพิ่มคุณสมบัติผู้สังหาร 30% แต่ถ้าเกิดไปลงคอนเทนต์ตีกิวจะเพิ่มถึง 50% เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเมื่อตัวของน้องเนี่ยทำศัตรูติดสถานะผิดปกติเนี่ยตัวของน้องจะได้ boost HP 80% เป็นระยะเวลาหนึ่งนะในส่วนของภาพรวม Ability ก็ถือว่าทำออกแบบมาได้ดูดีเลยนะครับมีความแรงชัดเจนแล้วก็เด่นๆเลยมี Ability ช่วยในการตีกิลเข้าไปด้วยสำหรับน้องลิทโตนะถือว่าเป็นตัวละครที่มี Ability ช่วยตีกิล Staritter แบบ top ๆในเกมนี้เลยนะครับต่อมามาดูในส่วนของคัมภีร์ที่ผมใช้งานกันบ้างนะครับแน่นอนสำหรับสาย skill ขึ้นตามนี้เลยนะช่อง 1 SP ช่อง 2 FCS ช่อง 3 ATK และปิดท้ายนะครับจะเป็น SP 3 ดาว คุณจะได้ความแรงที่แรงที่สุดสำหรับสาย skill เนาะต่อมามาดูในส่วนของไอเดียในการจัดเครื่องประดับแล้วก็ลิงก์ตัวละครกันบ้างนะครับตามที่บอกไปในหลายๆคลิปเลยในการรีวิวตัวละครสาย skill นะว่าตัวละครสาย skill เนี่ยเน้นในเรื่องของค่าพลังกดดันวิญญาณเน้นในเรื่องของความแรง skill เป็นหลักนะครับไอ้ค่าพลังกดดันวิญญาณนี้ก็คือค่า SP นั่นเองเขาต้องเน้นในเรื่องของค่านี้อยู่แล้วนะหรือของที่มันบวกความแรง skill เนี่ยจัดเข้าไปได้เลยเอาออฟลองเป็นในเรื่องบวก SP จะดีที่สุดนะ 30% นี่คือเยอะที่สุดแล้วนะครับและในส่วนของลิงก์ตัวละครนะไอเดียการจัดก็เน้นในเรื่องของลด cooldown skill เป็นหลักนะครับโดยเจ้าของ ID เนี่ยเขาไม่มีลิงก์ที่มันได้ความแรงเข้าไปด้วยนะผมก็เลยใส่เป็นลด cooldown เพียวๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีลิงก์ลด cooldown แล้วบวกความแรงต่างๆก็จัดเข้าไปได้เลยนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของ ability ติดตั้งโบนัสน้ำหอมที่ผมแนะนำกันบ้างนะครับสำหรับน้องลิทโต้เนี่ยผมแนะนำเลยก็คือเลือดเต็มบวกค่าพลังโจมตีทั้งหมด 25% นะอันนี้เพิ่มความแรงให้น้องแบบง่ายๆเลยและแน่นอนตัวของลิทโต้เนี่ยสามารถเลือดเต็มหลอดได้ค่อนข้างง่ายนะเพราะว่าตัวน้องมีสถานะลุกกินอีกด้วยนะสามารถฟื้นฟูเลือดได้หลังจากทำศัตรูติดลุกกินนะครับแล้วก็อันที่ 2 ที่ผมใช้งานก็คือเมื่อโจมตีใส่ตัวละครติดแผลฉกรรจ์เนี่ย damage รุนแรงถึง 40% เลยนะครับอันนี้เนี่ยมันแรงกว่าบวก SP แบบชัดเจนเลยนะแต่ อันนี้มันมีเงื่อนไขต้องตีใส่ตัวละครติดแผลฉกรรจ์นะซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่เอาไปลงคอนเทนต์หลักๆในการตีใส่พวกเผ่าชตาลิเตอร์เผ่าควินซี่เนี่ยไอ ability ทำให้ศัตรูติดแผลฉกรรจ์แล้วตีแรงขึ้นเนี่ยอันนี้ได้ใช้งานอยู่แล้วนะครับผมเลยจัดเป็นบิวนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆจะปรับเปลี่ยนก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ถ้าเกิดรู้สึกว่าอันนี้มันใช้งานยากเกินไปจะเปลี่ยนเป็นบวก SP หรือจะแบบเพิ่มในเรื่องของหลบฉุกเฉินไปอีกก็ได้นะให้แบบมันพิ้วๆไปเลยหรือจะใส่ในเรื่องของลดค่าป้องกันเพิ่มเข้าไปอีกอะไรพวกนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้หมดตามสไตล์ของเพื่อนๆเลยนะครับเรามาดูในส่วนของ gameplay กันบ้างนะครับผมจะเริ่มจากการโจมตีปกติก่อนนะสำหรับการโจมตีปกติเนี่ยจะเป็นการโจมตีระยะประชิด4ครั้งด้วยกันนะครับ ในส่วนของ skill ที่1เนี่ยจะเป็นการรวบเกาะแล้วก็ระเบิดอีกครั้งนะครับเป็นการโจมตี2จังหวะเนาะ ในส่วนของ skill ที่2เนี่ยจะเป็นการโจมตีไปข้างหน้าแบบกว้างๆแบบนี้เลยนะ และในส่วนของ skill ที่3นะครับจะเป็นการโจมตีทั้งจอเนาะ ต่อมามาดูในส่วนของความสามารถของปุ่ม EX กันบ้างนะครับโดยปุ่ม EX ของลิทโต้เนี่ยจะเป็นการโจมตีไปข้างหน้าแบบกว้างๆพร้อมกับการแจกโล่ให้ทุกๆคน5หน่วยนะครับ
逃げんなよ。
มาดูในส่วนของแอนิเมชันถ้าไม่ตายกันบ้างนะครับ
ん、なんだこりゃ。メリークリスマス。もう頑張ってんな。
เอาละเราลองมาเล่นจริงกันบ้างนะครับดันที่ผมลงเนี่ยเป็นดันโบนัสเก็บแต้มนะ monster level 200 แล้วก็มี super armor ด้วยเห็นไหมถ้าเกิดไม่ได้ตีใส่เผ่าควินซี่เนี่ยมันจะทำให้ติดสถานะยากนะครับเห็นปะผมถึงได้บอกไงว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้แบบ เน้นตีคอนเทนต์ควินซี่ชตาลิเตอร์เป็นหลักคุณใส่เป็น SP แทนติดแผลฉกรรจ์ไปก็ได้นะแต่ใครที่ตีเผ่าควินซี่ชตาลิเตอร์เป็นหลักเนี่ยคุณใส่ตีติดแผลฉกรรจ์ไปได้เลยยังไงก็ได้ใช้นะครับนี่โอ้โหไม่ติดเลยเว้ยไม่ติด damage drop นะครับเพราะว่าตัวของลิซโต้เนี่ยต้องติด boost SP นะถ้าไม่ติดเนี่ยไอการบวกความแรงเนี่ยไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะเพราะว่าทุกความแรงของน้องลิซโต้เนี่ยมีเงื่อนไขทั้งนั้นเลยทั้งตีติดแผลฉกรรจ์บ้างนะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของต้องทำศัตรูติดสถานะถึงจะได้ boost อะไรประมาณนี้ไม่งั้นก็คือแบบความแรงธรรมดาธรรมดาเลยนะต้องติดเงื่อนไขซึ่งเงื่อนไขมันไม่ได้ยากเกินไปถ้าตีใส่เผ่าควินซี่ชตาลิเตอร์นะต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับเพราะหลังๆเนี่ยตัวละครเขาออกแบบเอาไว้จัดการในเผ่าที่ตัวเองถนัดอยู่แล้วนะครับ แต่ damage ตกจริงนะโอ๊ย โอ้โดน damage ด้วยนึกว่ามี barrier นะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูดเลือดคืนถ้าเกิดอีกฝ่ายติดสถานะ <laughs> ต้องบอกด้วยนะถ้าเกิดอีกฝ่ายติดสถานะนะทำไมมันติดยากติดเย็นแบบนี้นะน้องไม่รักกันใช่ไหม <laughs> นะเลือดกลับมาเต็มแล้วนะอันนี้คือความเล่นง่ายของน้องลิซโต้นะทำอีกฝ่ายติดสถานะก็ได้ลืนได้คืนเลือดนะครับ ขออภัยด้วยนะลิ้นพันไปบางจังหวะ <laughs> ภาพรวม gameplay คือเล่นง่ายๆครับเขาแปะ skill ไปแปะ skill มานะเพราะว่าการโจมตีเนี่ยกว้างๆนะเห็นไหมการโจมตีนี่คือกว้างๆอยู่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมมีบอกไปนะว่า ไอ้ monster จาก ดันเก็บแต้มเนี่ยที่เป็นโบนัสรู้สึกมันบางกว่าเดิมนะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าไม่บางแล้ว <laughs> สงสัยคิดไปเองอะครั้งก่อนนะสงสัยคิดไปเองที่แบบคิดว่า monster มันบางจริงๆรู้สึก monster มันไม่ได้บางเลย <laughs> พอมาเล่นแล้วรู้สึกทรมานนิดนึง <laughs> โอเค เรียบร้อยปะ เดี๋ยวมาดู แอนิเมชันทำไมตายกันนะ ทำไมตายมันรู้สึกจะไปกินคุกกี้หรือเปล่า
ん、なんだこりゃ。
<laughs> สายกิน
メリークリスマス。もう頑張ってんな。
ผมนี่รู้สึก เซ็งๆเสียงน้องเหมือนกัน เสี <laughs> ยงน้องมันเกลียดๆไงก็ไม่รู้ <laughs> เอาละครับต่อมาเรามาดูในส่วนของการตีกิวกันบ้างนะซึ่งเป็นคอนเทนต์หลักเอาไว้ขายน้องลินทอตโต้เลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือผู้สังหารชตาลิเตอร์ในการตีกิวระยะประชิดนั่นเองนะครับครั้งนี้จะเป็นในส่วนของการลงระดับ Nightmare นะแล้วก็มีระดับ Extra Stage เข้ามาด้วยนะหลังจากการที่เราเคลียร์บอสได้เนี่ยระดับ Extra จะโผล่มานะแต่แน่นอนว่าครั้งนี้คงไม่ถึง <laughs> นะครับเพราะว่าผมจะไปลงแบบโซโล่นะแล้วก็ อุปกรณ์ลิงก์ตัวละครเนี่ยไม่ full ด้วยนะก็หาเท่าที่จะทำได้นะครับอันนี้เป็น ID ของน้องด้วยนะจะทำเท่าที่ไหวนะคือผมลองลงมาครั้งหนึ่งแล้วนะผมลองไปครั้งสองครั้งแล้วนะครับมันไม่สามารถปิดบอสตัวสุดท้ายได้แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าครั้งนี้จะปิดได้หรือเปล่านะครับก็ ability น้ำหอมยังคงเหมือนเดิมนะเลือดเต็มกับตีติดแผลฉกรรจ์แรงขึ้นนะเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันว่าจะได้ถึงขนาดไหนนะครับ
行くぞ。
มาตัวแรกมาถึงก็ปัญหาเลยนะเพราะว่าสีแดง น้องลินเราแพ้สีนะ ก็เอาเท่าที่ไหวนะครับอัดไปก่อน อัดเท่าที่จะทำได้ ปึ๊บ ปิดเกมเลยนะดิฟใส่หน้าเลย <laughs> กด EX ปิดเกมเลยนะเลื่อนเหลือลิ่มๆนะ monster เนี่ยมันจะตายยากนิดหนึ่งนะเพื่อนๆเพราะว่าอะไรเพราะว่า ไอ้ดาดนี้เนี่ยมันเป็นผู้สังหารชตาลิเตอร์เนาะแต่ monster เนี่ยมันเป็นควินซี่นะครับก็เลยจะถึกๆหน่อยสำหรับ monster นะก็เป็นเรื่องดีนิดนึงเผื่อบางจังหวะ เวรกรรมมันตายไปแล้วบางจังหวะเนี่ยบอสมันติดสถานะอยู่แล้ว boost HP เราหมดเนี่ย เราก็ได้ไปตีแบบ ตี monster เพื่อเอาติด boost นะ มาเจอบอสตัวที่4ผมกดทำให้ตายเลยเพราะว่าถ้าเกิดไม่กดเนี่ย
なんだこりゃ。
เดี๋ยวมันจะไม่ทัน wave สุดท้าย นะกดทำให้ตายลดเกราะไปเลยนะแล้ว
メリークリスマス。
wave สุดท้ายเนี่ย
もう頑張ってんな。
มันเป็นสีฟ้านะน้องลิทโต้เขาชนะสีอยู่แล้ว ก็สบายกว่านะอันนี้กับแคดิตก็รีบๆรัว skill ไป รัวๆไป รัวๆไป เฮ้ยมีทรงอยู่นะเนี่ยทรงดีอยู่นะตอนนี้ มาทรงดีอยู่ทรงดีอยู่ ทรงดีอยู่ ทรงดีอยู่ เฮ้ยได้หรือเปล่าโอ้โหโดนตีจบเลยมั้ยเนี่ย โอ้ยได้อยู่ ได้อยู่อีกนิดเดียวโอ้โห เกือบจะจบ แต่ไม่จบ
サンタ宛ての菓子とは気が利くな。悪くねえ味だぜ。
สรุปภาพรวมตัวละครอย่างน้องลินทโต้นะครับนี่คืออีกหนึ่งตัวละครที่ออกแบบเอาไว้ตีกิวได้ดีเลยนะสำหรับการตีกิวชตาลิเตอร์ระยะประชิดนะครับณปัจจุบันเนี่ยทางเลือกในการตีกิวชตาลิเตอร์ระยะประชิดมีไม่ได้มากขนาดนั้นนะผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนตอนนี้ติดปัญหาในเรื่องของการตีกิวชตาลิเตอร์ระยะประชิดอยู่นะครับเพราะว่าตัวละครที่มันใช้ทดแทนเนี่ยมันค่อนข้างน้อยสาย skill ที่เข้าตาเนี่ยนอกจากน้องลิทโต้ก็จะเป็นอิจิโกะดาบคู่ซึ่งแน่นอนว่าตัวของน้องลิทโต้เนี่ยจะตอบโจทย์กว่าในด้านตีกิวนะครับแล้วถ้าเกิดเรามองว่าเอ้ยแล้วลิทโต้เนี่ยเอาไปเล่นอย่างอื่นได้หรือเปล่าได้ครับคุณเคลียร์คอนเทนต์ตีกิวคอนเทนต์อื่นก็เคลียร์ได้นะก็สำหรับใครที่ติดปัญหาในเรื่องของการตีกิวเผาชตาลิเตอร์ระยะประชิดอยู่นะครับตัวของน้องเนี่ยตอบโจทย์ในด้านตีกิวเลยนะหรือเพื่อนๆคนไหนที่แบบไม่ได้สนใจเรื่องตีกิวนะก็ไม่จำเป็นต้องสนใจเปิดน้องก็ได้นะใช้ตัวละครอื่นๆทดแทนไปก็ได้เพราะว่าตัวของน้องเนี่ยตอบโจทย์หลักๆในด้านตีกิวนะมีแล้วมีประโยชน์ต่อการตีกิวแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก่อนจากกันก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปของช่องผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ35 บาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ